วันนี้วันที่ 12 กรกฎาคม 2564 คุณเขาบอกเป็นวันแรกที่บังคับใช้กฎหมายนะฮะในข้อกำหนดของนายกรัฐมนตรีที่ออกตามความในมาตรา 9 ของพรกฉุกเฉินฉบับที่ 27 นะซึ่งเป็นฉบับที่มีความเข้มงวดและความเข้มข้นของข้อห้ามต่างๆ สิ่งที่สื่อเขาสนใจกันเนี่ยประโคมข่าวกันลงเนี่ยเรื่องของห้ามโพสต์สร้างความหวาดกลัวแม้เป็นความจริงข้อกำหนดใหม่ตามพรกฉุกเฉินถ้าคุณฝ่าฝืนเนี่ยคุณจะมีโทษปรับไม่เกิน 40,000 บาทและจำคุกไม่เกิน 2 ปีข้อ 11 ตามมาตราเนี่ยนะมาตรการเพื่อมิให้มีการบิดเบือนข้อมูลข่าวสารอันทำให้เกิดความเข้าใจผิดในสถานการณ์ฉุกเฉินการเสนอข่าวหรือทำให้แพร่หลายซึ่งหนังสือสิ่งพิมพ์หรือสื่ออื่นใดที่มีข้อความอันอาจทำให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัวหรือเจตนาบิดเบือนข้อมูลข่าวสารทำให้เกิดความเข้าใจผิดในสถานการณ์ฉุกเฉินจนกระทบต่อความมั่นคงของรัฐหรือความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีงามของประชาชน นะก็สื่อทุกสื่อเขาก็ประโคมเล่นข่าวกันมาว่าประมาณว่าแบบคือถ้าโพสต์เรื่องจริงอ่ะแล้วมันเกิดความหวาดกลัวเนี่ยก็ผิดนะเขาพูดประมาณนี้แต่ถามว่าผมกลัวไหมผมก็กลัวนะแต่ผมจำเป็นที่จะต้องพูดเพราะว่าอะไรความจริงมันคือสิทธิขั้นพื้นฐานของทุกๆคนที่จะได้รับทุกคนที่ให้ความจริงเนี่ยที่บอกความจริงกันเนี่ยเขาไม่ได้มีเจตนาจะให้ไปหวาดกลัวให้หวั่นวิตกให้อะไรต่อให้ไม่มีใครพูดเขามองรอบๆข้างเขาเขาก็รู้เขาก็หวาดกลัวโควิดใครไม่กลัวมันกลัวทุกคนแต่สิ่งที่ผมจะพูดอ่ะมันคือสิทธิขั้นพื้นฐานที่เขาจำเป็นจะต้องได้รับข่าวสารว่ามันเป็นยังไงเรื่องราวตอนนี้มันเป็นยังไงไม่ได้สร้างความหวาดกลัวไม่ได้สร้างความแตกแยกเขาจำเป็นต้องได้รับถ้าเขาไม่ได้รับเขาก็ไม่มีวิธีการป้องกันตัวสิคนทำดีอ่ะประชาชนเขาก็สรรเสริญ แต่ถ้าเมื่อไรทำเหี้ยแล้วจะมาปิดปกปิดความเหี้ยตัวเองอ่ะมันก็ไม่แฟร์กับประชาชนนะเรื่องอะไรอ่ะจะมาปิดข้อมูลไม่ให้เขารู้แล้วถามว่าสิทธิ์ที่เขาต้องรู้อ่ะจำนวนคนติดโควิดก็ดีวัคซีนที่มันไม่ได้คุณภาพก็ดีเนี่ยเขาจำเป็นต้องรู้ไหม เขาจะได้เลือกในชีวิตตัวเองเนี่ยให้มันมีชีวิตที่ดีสามารถป้องกันกับโควิด -19 ได้ เขาสามารถเลือกวัคซีนที่ดีที่มันต่อกรกับเจ้าเดลต้าได้ แต่ณวันนี้เขาเลือกไม่ได้และยังมาปิดข้อความปิดข้อมูลกันอย่างนี้ผมว่าไม่ใช่สิ่งที่ผมเห็นตอนนี้ อาจจะเป็นการตีความที่ผิด นะรัฐบาลอาจจะไม่ได้มีความเข้าใจในเรื่องของการว่าเสนอข่าวตามความเป็นจริงแล้วจะต้องโดนจับผมยังยืนยันว่าผมจะเสนอความจริง ไม่ว่าคุณจะคิดยังไงผมจะต้องโดนจับหรืออะไรไงผมยังยืนยันที่ผมจะเสนอความจริงเพราะความจริงมันคือสิ่งที่ประชาชนต้องรู้ต้องเข้าใจและตั้งสติรับกับมันผมจะพูดเสมอนะว่าผมไม่เคยทำให้หวาดกลัวแต่ผมแนะนำว่าให้ตั้งสติแล้วอยู่กับมันให้ได้ขอบคุณครับ